ไหนๆก็เพิ่งสึกมานะครับผมกับบ่อยากบ่บ่อยากพาไปเฮ็ดบาปเฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้เฮาอยู่แบบชิวๆดีกว่า
ครับ ครับ
อ่าเฮากะสิแทงหมูนะครับล้มงัวครับปาดคอไก่ครับผม
หมูเลยเหรอครับ ลงหัว จับจับขาฟาดลงพื้นเลย
แม่นแล้วก็เอาอันเขียนขากมันเหน็บกระโพกใส่ปากนะครับผม
ครับแข้งตัวไหน แข้งตัวไหนเอาตัวไหน
มีหอดเผิงว่ะอาจารย์
เอาเลยอาจารย์ ถึงบ่ รุ่นบ่ โคตรร้อนเลยเว้ยร้อนเว้ยเอาพุงบ่ฟานบ่เดี๋ยวผมฟานฟานให้มีมีดอีกบ่ครับ
แค่นั้นบอกไว้ใจแล้ว
เออว่าจะเอากีตาร์กัน <laughs> ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอา ไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า ดู อย่ากันอย่ากันเนี่ย